1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว iNN รัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเปิดเผยถึงกรณีบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับการพักการลงโทษถือเป็นเรื่องการบริหารของราชทัณฑ์ไม่ต้องรายงานรัฐมนตรีเบื้องต้นทราบว่านายบุญทรงมีระยะเวลาต้องโทษรวมกว่า 40 ปีอภัยโทษ 4 ครั้งเหลือโทษประมาณ 10 ปีอีกทั้งนายบุญทรงได้รับโทษมาแล้ว 7 ปีจึงเข้าเกณฑ์การพักโทษซึ่งการพักการลงโทษในทางกฎหมายยังมีโทษอยู่แต่ได้รับการพักโทษแบบมีเงื่อนไขส่วนเรื่องการติดกำไล EM นั้นเนื่องจากนายบุญทรงอายุน้อยกว่า 70 ปีจึงต้องติดกำไล EM แต่ถ้ามีเหตุเจ็บป่วยได้รับการยกเว้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการซึ่งรอบนี้มีผู้ได้พักโทษกว่า 1,000 คนทั้งนี้รายงานข่าวในกระทรวงยุติธรรมบอกว่าในคดีร่วมทุจริตโครงการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G เมื่อปี 58 ศาลฎีกาพิพากษาให้นายบุญทรงรับโทษ 48 ปีนายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รับโทษ 36 ปีซึ่งในกรณีของนายภูมิสารผลนั้นได้รับการจำคุกมาแล้ว 7 ปีสุดท้ายเหลือ 8 ปีได้รับการปล่อยตัวพักโทษไปแล้วตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมาซึ่งจะครบกำหนดคุมประพฤติในวันที่ 25 สิงหาคม 68 ส่วนนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียงโทษจำคุก 48 ปีล่าสุดยังไม่ได้รับการพักโทษยังคงอยู่ในเรือนจำพ่อยอมเปิดปากแล้วทำร้ายลูกชายวัย 6 เดือนผลักตกเตียงเสียชีวิตเพราะทะเลาะกับแม่เด็กจากกรณีการพบศพเด็กทารกวัย 6 เดือนเสียชีวิตปริศนาภายในบ้านหลังหนึ่งหมู่บ้านวัชรพล 3 เขตสายไหมซึ่งที่เกิดเหตุภายในบ้านพบร่างของทารกมีเลือดออกปากและจมูกมีรอยฟกช้ำทั่วตัวมีรอยกัดที่ก้นและฝ่าเท้าห่อด้วยผ้าขนหนูสีแดงตำรวจจึงเชิญพ่อแม่เด็กสอบสวนสน.คันนายาวนางสาวโชติกาวัย 25 ปีแม่ของเด็กบอกว่าก่อนเกิดเหตุเป็นวันเกิดของตนและได้มีปากเสียงกับสามีเพราะเขาดื่มหนักก่อนที่เขาจะไล่เราออกจากบ้านก็ไม่ได้เอาลูกมาด้วยและพยายามจะทำร้ายจึงตัดสินใจวิ่งหนีออกมาและเจอคนรู้จักจึงไปแจ้งความไว้ที่สน.คันนายาวจากนั้นกลับบ้านไปแต่สามีแจ้งว่าลูกไม่หายใจแล้วเพราะลูกตกเตียงขณะนายเมธีวัย 30 ปีพ่อของเด็กอ้างว่าตนก็หลับไปพร้อมกับลูกชายได้ยินเสียงลูกชายร้องเมื่อตื่นมาพบว่าลูกนอนอยู่ที่พื้นคาดว่าน่าจะตกจากเตียงและเลือดที่ออกจากปากก็เช็ดออกแล้วให้กินนมและลูกก็หลับไปตื่นมาอีกครั้งลูกไม่หายใจแล้วแต่ตำรวจไม่เชื่อสุดท้ายเค้นสอบอย่างหนักนายเมธีสารภาพเป็นคนทำร้ายเด็กชายวัย 6 เดือนด้วยการผลักจนตกเตียงและเด็กร้องไม่หยุดเกิดความเครียดที่ทะเลาะกับแม่เด็กเบื้องต้นโดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเซอร์ไพรส์ไปเลยนายอำเภอสั่งปิดห้องประชุมตรวจปัสสาวะกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันเจอฉี่ม่วงด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศาลาประชาคมอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นายเสกสรรจันวงศาในอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เป็นประธานการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์แต่ระหว่างการประชุมนั้นจู่ๆนายเสกสรรได้สั่งให้ปิดห้องประชุมดำเนินการตรวจปัสสาวะกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้เข้าร่วมประชุมผลปรากฏว่าตรวจไป172 คนเบื้องต้นพบสารเสพติดฉี่ม่วงไป1คนและยังไม่ได้ตรวจหาสารเสพติดอีก5คนจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป แท็กซี่ภูเก็ตไม่มีแผ่วโชว์กลางไล่สาวขับรถผ่านแอปพลิเคชันที่จอดรอรับลูกค้าทั้งที่ขออนุญาตจอดแล้ว เรื่องราวนี้เปิดเผยผ่านทาง Facebook โหดจังจังหวัดภูเก็ตแชร์คลิปวิดีโอสาวขับรถผ่านแอปพลิเคชันจอดหน้าห้างจางซีลอนตำบลกระทู้จังหวัดภูเก็ตคลิปยาวประมาณ1นาที54วินาทีพร้อมระบุข้อความว่าเจ้าที่แรงเจ้าถิ่นเก๋าสาวขับรถผ่านแอปพลิเคชันจอดรอรับลูกค้าโดนเจ้าถิ่นไล่ถนนสาธารณะนะลูกพี่เบาได้เบาปัญหาเดิมๆโดยในคลิปวิดีโอมีการพูดคุยระหว่างสาวที่ขับรถแอปพลิเคชันที่ขับมาจอดริมถนนเปิดประตูขออนุญาตกับแท็กซี่เจ้าถิ่นโดยระบุว่าขอจอดสักครู่ลูกค้ากำลังมาแต่หลังจากนั้นไม่นานมีแท็กซี่เจ้าถิ่นทั้งชายและหญิงเดินมาถามว่าจอดนานไหมสาวคนนี้ตอบว่าครู่เดียวลูกค้ากำลังมาจากนั้นเหมือนกับแท็กซี่เจ้าถิ่นไม่พอใจไล่ไปจอดที่อื่นสาวคนนี้เลยถามกลับไปว่าทำไมรถอีกคันจอดได้แท็กซี่เจ้าถิ่นเลยบอกไปว่าถ้าจะจอดให้ไปจอดตรงนั้นสาวคนนี้เลยบอกว่าตอนแรกหนูก็จอดตรงนั้นแต่เขาก็ไล่หนูมาตรงนี้ขอจอดอีกแป๊บหนึ่งลูกค้ากำลังมาแต่มีผู้ชายกับผู้หญิงก็ไม่ยอมให้จอดล่าสุดคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่าคนคอมเมนต์กันค่อนข้างเยอะและเป็นไปในทิศทางลบทั้งนั้น สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน